สวัสดีค่ะ นี่พ้อกับแม่กำนันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้อ่าแม่กำนันสิพามาเบิ่งต้นไม้อ่าแม่กำนันได้ต้นไม้ใหม่มื้อนี้ได้ต้นไม้รับ ได้รับต้นไม้เข้ามาใหม่ ซึ่งอ่าเป็นต้นไม้ที่แม่กำนันอยากได้เนาะก็อยากได้มาแต่โดนแล้วล่ะอ่าแต่ว่าอ่าสืบเนื่องจากปีที่แล้วหรือสี่ห้าเดือนคืนหลังอะเฮาราคาเขามันขึ้นยานอวกาศไปดาวอังคารเนาะ <laughs> เราบ่สามารถที่สิแตะต้องได้เนาะอ่าแต่สำหรับณขณะนี้แม่กำนันก็ได้มาเนาะราคาเขาก็อยู่ปกติเนาะค่ะ ซึ่งทุกคนก็แตะต้องได้แล้วเนาะอ่านั่นก็คือต้นนี้เนาะค่ะเนาะนี่โคโลคาเซียหน้ากากฟาโรห์เด้อค่ะอันนี้เห็นบ่หน้ากากฟาโรห์กับแบล็คคอรอลนะคะอันนี้แบล็คคอรอลเนาะงามงามดำงามงามแต่ว่าอ่าได้มามื้อนี้แม่กำนันได้มาในสภาพที่ที่กะ นี่บ่ค่อนข้างจะค่อนข้างจะโทรมโทรมนิดนึงเนาะค่ะเนาะบ่นิดหรอกค่ะโทรมหลายเติบเนาะค่ะค่อนข้างที่จะโทรมแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เมื่อมาถึงมือแม่กำนันแล้วเฮากะเฮาก็สิได้เห็นว่ามื้อนี้สภาพต้นไม้ของน้องอะสภาพของน้องๆเป็นจั่งซี้เนาะเนี่ยสภาพของน้องๆออกมาแบบทางทรุดโทรมจักหน่อยบ่สมบูรณ์ดีปานใดเนาะอ่าสีก็เหลืองๆแบบนี้เนาะค่ะ สีซีดๆแบบนี้เนาะนี่น้องอาจจะบ่สมบูรณ์ดีปานใดเนาะค่ะเนาะอ่าสมมุติว่า นี่เนาะค่ะเนาะเขาก็บ่สมบูรณ์ดีปานใด แต่ว่าเฮาก็มาเปลี่ยนกระถางเอาเฮามาบำรุงรักษาเนาะเฮามาบำรุงรักษาใหม่ เพื่อว่าอ่าเขาสิได้งาม ดิน ดินที่สิใช้เปลี่ยนมื้อนี้ก็สิมีดินใบไม้หมัก ดินหมักแม่กำนันนั่นล่ะเนาะดินหมักแม่กำนันกับใบก้ามปูเนาะค่ะนี่ อันนี้คือใบก้ามปูหมักเนาะค่ะ ใบก้ามปูหมัก ที่นี่ก็สิเพิ่ม เพิ่มอ่าธาตุอาหารให้เขาไปบำรุงเขาคือมูลไส้เดือนเนาะค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีธาตุอาหารมีอินทรีย์วัตถุหลายอยู่แล้วเนาะสำหรับดินใบก้ามปูหมักแล้วก็ดินใบไม้หมัก ดินหมักของแม่กำนันค่ะ แต่ว่าเฮากะมาเพิ่มมูลไส้เดือนไปเนาะอันนี้ก็สิอยากสิหลายๆไปจักหน่อยเพราะว่าน้องก็โทรมเนาะค่ะน้องก็โทรมมาเฮาก็มาบำรุงเอาเนาะค่ะ เดี๋ยวอ่าจั่งใดแล้วแม่กำนันสิอัปเดตให้เบิ่งว่าเออมาถึกมือแม่กำนันแล้วสิเป็นจั่งใดเนาะ <laughs> เฮาก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเนาะค่ะกินสะดวกเนาะค่ะ อันนี้หน้ากากฟาโรห์ต้นนี้ก็คือ เป็น อ่า ปลายไหลเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นปลายไหล ปลายไหลที่เพิ่นช้ำมาเนาะ เพิ่นช้ำมาให้เป็นปลายไหลเนาะค่ะ แต่ก่อนแม่กำนันก็อยากได้อยากได้ เนาะ ปีที่แล้วราคาเพิ่นก็สูงสูง เออ ราคาเพิ่นต้นซ้ำนี่ก็เข้าไป แบบ หาหลักเลยนะเนาะเออ ประมาณนั้นเนาะค่ะ <laughs> ซึ่งก็เป็นราคาที่สูงเฮาก็บ่ทันได้สามารถที่สิจับต้องได้เนาะ แต่สำหรับทุกมื้อนี้ก็อืมพอวัดพอเวียง เนาะค่ะ อืม พอสิจับต้องได้อยู่เนาะ ก็เลยมีโอกาส ได้ต้นนี้มาเนาะหน้ากากฟาโรห์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่กำนันสิก็สิใส่กระถาง ใส่กระถางนี่เนาะค่ะ ใส่กระถางอ่า เก้านิ้วเลยเนาะค่ะเนาะ เป็นกระถางเก้านิ้วทรงเตี้ยเนาะค่ะ อ่า ก็สิใส่ ใส่ดินไปก่อนเลยเนาะ เห็นบ่เนาะนี่ค่ะ ใส่ดินปลูกไปก่อนเลย แล้วเราก็มาเอา อันนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับหน้ากากฟาโรห์เพิ่นเพิ่นช้ำ เพิ่นช้ำปลายไหลมานี่ อ่าช้ำปลายไหลเนาะค่ะ ที่กิ่งเขาเจ้า อ่า วัสดุที่เพิ่น ปลูกอะ จั่งซี้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ เราก็มาเฮ็ด โอ้ ดูรากเขารากเขาก็นี่ รากเขาก็ทะลุอยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็คว่ำ แล้วก็คว่ำกระถางลงเหมือนเหมือนกับที่เราเปลี่ยนกระถางบอนสีนะคะ คว่ำกระถางลงแบบนี้นะคะ โอ้โห รากน้องก็ เยอะอยู่เนาะค่ะเนาะ รากของเขาก็เยอะอยู่ค่ะ นี่ นี่ที่สำคัญ ที่สำคัญนะ เขามีหน่อด้วยเห็นไหม นี่เขามีหน่อด้วย นะคะแล้วเราก็จะ ได้ลูกเขาเร็วๆนี้นะคะ นี่ เราจะได้ลูกเขาเร็วๆนี้ อ่ะ แล้วก็ตั้งเขาไว้เลย แล้วก็เอาดินปลูกเราใส่ไปเลยนะคะ สำหรับ ใบนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ถ้าเขาสิทิ่มใบอีหลีเราก็บ่ต้องซีเรียสเราก็ตัดออกเลยเนาะค่ะเนาะ ตัดออกเลยก็ได้เนาะค่ะ บ่เป็นหยังเดี๋ยวเขาก็ แทงขึ้นมาใหม่คือเก่าเนาะ เนี่ยค่ะ เขาก็สิแทงขึ้นมาใหม่ สำหรับใบนี้เราตัดไปเลยก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ เรียวๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับ หน้ากากฟาโรห์นะคะ ต้นนี้ และแบล็คคอรัลนะคะ เราได้มาสองต้น เราได้มาสองต้น หน้ากากฟาโรห์หนึ่งต้นแบล็คคอรัลเนี่ยเป็นบอนดำ นะคะแบล็คคอรัลสวยมากนะคะ อันนี้ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ประคองไว้ คว่ำกระถางลง คว่ำกระถางลง โอ้โห อันนี้คือวัสดุที่เขาปลูกนะคะ จะจะมีเพอร์ไลท์จะมีปุ๋ยละลายช้า ที่เขาชำอันนี้ก็คือข้อข้อไหลเหมือนกันนะคะ ดูรากน้องนะ รากน้องก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะคะ อ่า วัสดุที่เขาปลูกมาก็มีมะพร้าวสับเพอร์ไลท์แล้วก็ ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ แต่แม่กำนันมาใช้ ดิน <laughs> ใบก้ามปูหมัก อ่านะคะ นี่ ก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็ใช้ดินเรา ปลูกไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะว่า เขาจะเป็นยังไงน้ำเขา แล้ว เราจะเลี้ยงเขาแดดร้อยเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับ หน้ากากฟาโรห์และแบล็คคอรัลนะคะ อันนี้เปลี่ยนกระถางเรียบร้อย เราจะเลี้ยงเขาแดดร้อยนะคะ อ่า เราจะเพราะว่าเขาเลี้ยงมาแบบแดดร้อยแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชม คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ